ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอเราเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอจนกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเจ้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ ส่งความคิดถึงล่องลอยไป พัดไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจ ห่มผ้าเป็นสิบพื้นก็ยังไม่อุ่นหนาวหัวใจ นั่งนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอจนฝันเริ่มเบลอว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างลงฐานะเป็นหวานใจถ้าถึงวันนั้นเมื่อไรจะกอดให้หายคิดถึงเลย จะกอดให้หายคิดถึงเลย ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอจนกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลย มันเจ้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธออย่าใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นโคตรมีความสุขอยากหยุดเวลาเอาไว้ในตอนที่เคียงข้างถึงฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียมเจ้าเธอ เธอคือวันใจตลอดยังมีฝนพรำไปกอดใครนะ เธอ ยังมีฝนพรำไปกอดใคร ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอจนกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลย มันเจ้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปก่อนที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรมันไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย กายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลย เจ้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ